สวัสดีครับ ต่อไปเราจะมาแกะมังคุดนะครับ โดยการปอกเปลือกให้เป็นรูปกลีบดอกไม้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะวางมีดไว้ตรงกึ่งกลางของลูกนะครับ ปักมีดลงไปแล้วก็โค้งกลีบให้โค้งนะครับ แล้วก็ กลีบที่สองก็โค้งติดกับกลีบแรกนะครับ โค้งไปจนรอบลูกรอบเลยนะครับ แล้วก็ดึง เปลือกมังคุดออกนะครับ เราก็จะได้ เปลือกมังคุดที่มีลักษณะเป็นกลีบดอกไม้นะครับ